เป๊กสัณณ์ชัยอวยพรวันเกิดธัญญ่าขอแซวหนักอารมณ์ไม่ต้องขึ้นตามอายุก็ได้ มอบมงพ่อบ้านใจกล้าเป๊กสัณณ์ชัยอวยพรวันเกิดธัญญ่าเขียนซะซึ้งแต่กลับสะดุดด้วยความฮา ขอแซวสุดที่รักอายุเยอะขึ้นแล้วอารมณ์ไม่ต้องขึ้นตามก็ได้ ถือเป็นคู่รักที่จับมือฝ่าฟันอุปสรรคกันมาตลอด 20 ปีเลยทีเดียว สำหรับคู่รักยุค 90 อย่างเป๊ก สัณณ์ชัยกับภรรยาสาวธัญญ่าธัญญาเรศที่แม้จะต้องเจอมรสุมดราม่าด้วยกันมากี่ครั้ง แต่ทั้งคู่ก็ยังจับมือกันไว้แน่นและอยู่ด้วยกันในฐานะคู่ชีวิตจนหลายคนต้องอิจฉา ล่าสุดเป๊กสัณณ์ชัยขอออกตัวมาอวยพรวันเกิดคุณภรรยาเนื่องในวันคล้ายวันเกิดอายุครบ 47 ปีของธัญญ่าผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว @เปกลีย่าเขียนคำอวยพรสุดซึ้งก่อนจะปิดท้ายด้วยความฮาว่า สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะภรรยาสุดที่รักแก่ขึ้นมาอีกปีแล้วตามตามกันมาอายุมากขึ้น อารมณ์ไม่ต้องขึ้นมากตามอายุนะจ๊ะลดลงบ้างก็ดีมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ จะได้อยู่ดูแลลียาด้วยกันไปจนแก่เฒ่าปลอดภัยจากทุกสิ่งอย่างนะ Happy Birthday Love you ท่ามกลางแฟนคลับที่เข้ามาหัวเราะให้กับแคปชั่นของพ่อเป๊กและกระหน่ำอวยพรวันเกิดให้สาวธัญญ่า ขอให้แม่มีแต่ความสุขตลอดไปสวยวันสวยขึ้นแถมยังแซวอีกด้วยว่าขอให้สามีรักสามีหลง